โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผม sin คนเดิมเพิ่มเติมคือ มาลง mod อีกแล้วครับสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะก็เป็น mod รถนะครับผม ช่วงนี้ผมเห็นอะไรนะไอ้กาบรถน่ะ มันดังดีนะครับ ก็เลยมาสอนลง mod รถของ GTA V นะครับมาลงใน GTA San นะครับผมเห็นน้องๆขอกันมาหลายคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม ไปซื้อตัวชิปเสียงนะครับ ที่ทำให้เสียงมัน noise มัน เบาลงนะเสียงรบกวนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าซื้อมา199นะฮะ ก็มาลองกันในคลิปนี้นะครับโอเค ก็วิธีการลงก็คือ ง่ายๆเหมือนเดิมครับผมมี GTA San นะครับ แล้วก็โปรแกรมมหัศจรรย์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือใครที่ ไม่มีเขาเรียกอะไรล่ะไม่มีโปรแกรมตัวนี้นะครับโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างกูจะพูดทำไมหลายครั้งวะเนี่ย นะครับ แล้วก็ ตัว mod นะครับ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โหลดไปเลยนะฮะ แล้วก็จะได้ไฟล์พวกนี้มานะครับผมไอไฟล์พวก นี้นะฮะ ก่อนอื่นครับผมเปิดโปรแกรมตัวนี้แล้วก็กดที่ Open นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ GTA ของเรานะครับของผมอยู่ใน DE แล้วก็ GTA นะครับ ก็มาที่ DE GTA แล้วก็มาที่ โหมดนะฮะโมเดลนะฮะ แล้วก็ GTA 3 นะครับ กด Open by นะครับ มันก็จะโหลดอะไรพวกนี้มานะฮะ กดลูกศรลงตรงนี้ครับผม Import นะฮะ ก็มาที่ mod ตัวนี้นะครับ มาที่ mod ตัวนี้นะ แล้วก็ Copy ไปเลยครับผม ทั้งเพจทั้งหมด นี่กด Open ครับ โอเค เมื่อกี้รถผ่านนะฮะ แต่ว่าไม่รู้มันจะได้ยิน ดังขนาดไหนนะครับ ก็กด save ตรงนี้ครับ อ่ะ แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็ใครที่อยากได้ mod เสกรถก็ กดได้ที่ด้านขวานะฮะ หรือว่าด้านบนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมจะแปะไว้นิดแป๊บเดียวนะฮะ อ่ะ กดไปเลยตอนนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูรถนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเป็นโปรแกรม GGMM นะครับ ไว้ดูพวกรถด้านในนะฮะ ก็มาดูคันแรกกันครับ มาดูคันแรกกันนะครับ แล้วมาหาคันที่น้องๆน่าจะรู้จักคันนี้ผมเห็นประจำใน GTA 5 นะ โอเค นี่อะไรวะ มาดูดิ คันนี้ก็เคยเจอนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่มีสีเดียวนะ มันมีทุกสีนะครับ โอ้ยนี่เป็นรถตชดนะฮะ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย นะฮะ เป็นคอมมานโด โอ้โห คันนี้เนี่ยเจอบ่อยเลย นะฮะ โคตรบ่อยนะครับ ไหนอีกอะ คันนี้มาดูดิ โอ้คันนี้ก็เคยเจอนะครับ โอ้โหแม่งรถไอติมผ่านด้วยเย็ดเคอะไรนักหนาวเนี่ย คันนี้ไม่ต้องบอกครับ เหี้ย รถแรงครับรถแรง นะฮะแล้วรถนายอยู่ไหนวะรถนาย ฮะรถนายอะรถเขาไม่ใช่รถนายโอ้โหคันนี้ไม่รู้ แท็กซี่แท็กซี่มาดูแท็กซี่กันครับ นี่เหมือนติดรูปอะไรด้วยด้านบน โอ้โหมาเป็นเกาหลีมาเลย นะครับโอเค อันนี้อะไร ดูดิ โอ้คันนี้ก็เคยเจอนะครับ น้องๆน้องๆคันเมื่อกี้นะฮะมันแรงได้กัน โอ้คันนี้ก็เคยเจอนะครับ กูหารถตำรวจไม่เจอว่ะ แป๊บหนึ่ง ไม่รู้รถตำรวจผมเจอแล้วเมื่อตอนที่ผมเทสเมื่อกี้นะฮะ ก็เหมือนเลยเป๊ะเลยนะครับ เอาเป็นว่ามันก็เหมือนแหละฮะ ประมาณนั้น นี่ไงเจอแล้วโอเคนี่เหมือนไหม เหมือนใช่ไหม GTA V นะครับโอเคแค่นี้ฮะสำหรับใครที่ชอบก็กราบรถกูนะฮะแล้วก็กราบ mod กูด้วยนะครับไม่ใช่ mod กู mod กูโอ้กูไปกดอะไรเนี่ย <laughs> ไปเอาของเขามานะครับโอเคชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับผมรักผมแล้วนี่กด Subscribe นะฮะเพื่อติดตามผลงานผมต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับโหลดกันเยอะๆนะฮะบ๊ายบาย